สวัสดีครับ วันนี้มีของมาให้ดูนะครับ เอามาอวดกันนะครับ ตัดสินใจซื้ออยู่นานมาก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 เพราะว่าราคามันค่อนข้างสูงนะ แต่ไปเจอที่ร้านหนึ่งแล้วค่อนข้างไว้ใจได้นะครับ ว่าเป็นของแท้นะครับ พอซื้อมาก็มีความรู้สึกว่าโอเค น่าจะแท้นะฮะ เพราะว่าดูอะไรต่างๆแล้ว วัสดุอะไรโอเคหมดนะครับ ก็มีความมั่นใจนะฮะ แล้วก็มีโค้ดส่วนลดประมาณเกือบสามร้อยนะ มันก็ราคาลงไป จะให้ดูอะไร หูจับไม่ได้ใหญ่มากนะ ก็ประมาณสามนิ้ว นี่อย่างนี้นะฮะ สามนิ้ว แล้วก็วิธีเปิดก็หมุนนะครับ เดี๋ยว หมุนหมุน นี่ การหมุนสามารถเลือกได้ว่า จะเอาที่ที่ปากที่เราดื่มเนี่ยไว้มุมไหนได้หมดนะครับ แล้วแต่ว่าเราเราจะโยนโยนฝาไปในมุมไหน ถ้าถ้าจะเอาให้หันมาทางนี้เราก็วางตรงนี้แล้วหมุน คือหมุนได้หลายแบบนะฮะ หมุนหมุนได้หลายตำแหน่งแล้วเพื่อที่จะได้เหมาะกับการจับถือนะครับ องศาการจับถือนะเออหรือจะเอาปากไปไว้ทางนู้นก็ได้ ทางด้านนู้นก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าอะไรยังไงนะฮะ นี่ ยางเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ข้อเสียก็คือว่า เดี๋ยวหยิบอันนี้ออกก่อน เวลาใส่น้ำเนี่ย มันจะได้ใส่ได้ประมาณนี้ ยกเว้นว่าสมมติว่าเราไปแคมปิ้งหรือว่าเราอยู่บ้านอะไรเงี้ย โดยไม่ได้ขับรถอ่ะ เราก็ใส่เกินขึ้นมาได้โดยไม่ต้องปิดฝานะ เพราะว่าอยู่ในรถเราก็คงกลัวหกนะ เราก็คงใส่ได้ประมาณเท่านี้ อืม เครื่องดื่มชง ตามปั๊มตามร้านใส่ได้แน่นอนนะฮะ แต่เครื่องดื่มปั่นต้องลอง เช่น สมมติซื้อ อย่างผมซื้ออินทนินโกโก้ปั่นมา ต้องมาลองใส่ว่ามันจะล้นไหม มันจะพอดีไหม แต่คิดว่า ยี่สิบ ออนซ์ น่าจะได้พอดีพอดีนะฮะ ก็แต่เครื่องดื่มชงที่ใส่น้ำแข็งเฉยๆได้แน่นอน อืม ถ้าใครชอบใหญ่ก็มีไซส์ สามสิบ ออนซ์นะฮะ ซื้อไปเลย สามสิบ ออนซ์ก็ประมาณ สองพัน ขึ้น จนถึง อย่างร้านมีร้านหนึ่งที่น่าเชื่อถือได้ก็จะประมาณ สองพันสองร้อย กว่า ร้านข้างนอกบางร้านก็จะราคาเฟ้อขึ้นมาหน่อยก็ตีขึ้นไปเลยอ่ะ สองพัน กว่า อันนี้เลือกซื้อเอาเอง อันนี้เราหาโค้ดกันสุดฤทธิ์สุดเดชแบบ เลือกร้านที่น่าเชื่อถือได้แล้วเขาขายไม่แพงอ่ะ ข้างในก็ไม่มีรอยต่อนะครับ ไม่มีรอยต่ออะไรทั้งสิ้นนะ ก็เดี๋ยวเปิดแฟลชให้ดูบ้าง ตัว YETI ก็คือสีเคลือบขึ้นมา แล้วตัวอักษร YETI มันก็จะบุ๋มลงไป มันก็นูนต่ำลงไปนะครับ ก็เหมือนเอาสีเนี้ยเคลือบ เคลือบอันนี้อีกที เคลือบสแตนเลสอีกทีนะครับ อืม นี่ เป็นรอยนิดหนึ่งเห็นไหมฮะ อ่ ก็ ตกมันต้องเป็นรอยอยู่แล้วนะครับ หนักนะครับ เพราะฉะนั้นถือให้ระวังสำหรับผู้หญิงใช้ ขอบอกเลยว่า ถ้าถือเดินไปเดินมาในออฟฟิศ หนัก ขนาดเรา ถืออะเป็นผู้ชายเรายังว่าหนักเลยยังไม่ได้ใส่อะไรอะยังหนักนะฮะก็ เดี๋ยวเราไปทดลองฝากันว่ายังไงนี่เก้านาทีแล้วก็พูด ก็ยาวๆไปเลยแล้วกันไม่ต้องซีเรียสไม่ตัดแล้วกันนะฮะ อืม อันนี้เขาก็บอกว่าให้เข้าเยี่ยมชม yeti dot com นะครับลงทะเบียน เอ่อเนี่ย แล้วก็สแกนซึ่งอันนี้เป็นเป็นตัวอย่างนะครับไปสแกนก็ไม่ติดนะอันนี้นะต้องสแกนอันนี้นะฮะแต่เข้าไปเรารู้สึกมันมีให้เป็น register แบบว่า Canada ยู เอส เอ อ่ะซึ่งเราก็คงไม่ register เพราะว่าถ้าสมมุติมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับน้ำไอ้นงไอ้น้ำซึมเราก็ติดต่อร้านนะฮะถ้าร้านไม่โอเคเราก็เดี๋ยวไปว่ากันอีกทีนะครับ นี่ แล้วก็ สติ๊กเกอร์จะได้เป็นแบบนี้นะอืมสติ๊กเกอร์เป็นแบบนี้ แล้วก็ อันนี้ YETI Ramble อ่านอย่างนี้หรือเปล่านะ Travel Mug นะครับอืม Stronghold Rid Cleaning Instruction เกี่ยวกับเอ่อการวิธีใช้ วิธีใช้ตัวนี้วิธีทำความสะอาดการแกะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งควรดูนะอันเนี้ยควรเก็บไว้แล้วดู จะได้ล้างเลยง่ายนะครับ ก็ไม่น่าจะยากอะไรนะครับ เนี่ย ฝานะครับเขาเขียนพิมพ์บอกไว้ว่า yeti dot com นะครับ เอ่อ Design in Texas นะครับออกแบบในเท็กซัสนะผลิตในจีน อันนี้ Care and Use นะครับก็การดูแลรักษาและการใช้ต่างๆก็ ถ้าใครแปลไม่ได้ก็เอาไปถ่ายรูปแล้วก็ แปลในอะไรอะต่างๆแอปต่างๆได้นะครับก็ตามนี้เดี๋ยวเราไปใส่น้ำกัน เราใส่น้ำกันนะครับว่าจะหกไหมนะครับ ลองกันเห็นๆหน่อยนะ กดปิดเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกัน ว่าจะไหลหรือเปล่าอ่ะเราว่าไหลแล้วกัน ไหลไหม ไหลไหม เฮ้ย เขาไม่ไหลเว้ย ไม่ไหลเลิศ การไม่ไหลคือมันดี เพราะอะไรบางทีเราสมมุติว่าบางทีเราจะต้องวางอ่ะบางทีเราอาจจะต้องวางนอนนะเช่นบางทีอาจเอออย่างในรถอ่ะ ตรงที่วางเบาะแขนอ่ะบางทีเราจะอาจจะจัดของเงี้ยแล้วเราต้องวางนะ หูแต่พอใส่แล้วน้ำหนักมีน้ำหนักมากนะฮะ ที่ก้นแก้วมันบอกว่า ยี่สิบออนซ์เท่ากับห้าร้อยเก้าสิบเอ็ดนะครับ อันนี้เราก็ลองตวงน้ำมา ประมาณ ประมาณนี้นะเกือบหกร้อยนะ อ่ะ เกือบหกร้อย มิลลิลิตร นะไม่รู้ว่าขวดยี่ห้อเนี้ย มันโอเคไหมแต่เดี๋ยว ลองเทน้ำใส่แก้วกันสักครู่ มาครับมาลองกัน ดูซิว่าจะได้จริงไหม อาจจะเกินหรือยังไงก็แล้วแต่นะ เดี๋ยว อุ้ย มันเหมือนเกิน มันเหมือนเกินอยู่หน่อยนึงด้วย หมายถึงว่ามันยังสามารถได้อีก อีกนิดนึงอ่ะ เออ เพราะว่า ตอนดูวิดีโอคลิปของฝรั่งอ่ะ เขาลองตวงน้ำนะครับ ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยคือ เหมือนจะใส่ได้น้ำเยอะกว่า ยี่สิบมิลลิลิตร นิดๆ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันประมาณเท่าไหร่ อาจจะตีสักหกร้อย นะฮะ เนี่ย เพราะว่าเห็นไหม เนี่ย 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 มันยังไม่ถึงขอบ มันยังไม่ถึงขอบตรงนี้ ตรงนี้นะ เออ มันใส่ได้อีกอ่ะ อีกหน่อยหนึ่งก็ถือว่าโอเคนะครับ จุนะ อืม ก็ได้กำไรไป เนื่องได้ เนื่องด้วยถ่ายเราเสียนะครับ ตอนแรกลอง ใส่น้ำเย็นเฉยๆ แล้วมันคลิปมันเสีย เพราะฉะนั้นน้ำแข็งเลยดีกว่านะฮะ ก็ ตอนนี้ เวลา นี่เกือบเที่ยงคืนนะ เที่ยงคืนห้าสิบนะฮะ เอ้ยไม่ใช่ ห้าทุ่มห้าสิบ เดี๋ยวใส่น้ำแข็งกันเลยนะฮะ เปิดรอ เปิดรอ เดี๋ยวเรามาใส่น้ำแข็งกัน สักครู่ นี่นะครับ ก็มีน้ำแข็งนะครับ อันนี้แถมมาจาก ขวดน้ำยี่ห้อหนึ่ง เดี๋ยวเราใส่ไปให้หมดนะครับ มาครับ ปรากฏว่าตื่นสายนะครับ ก็ตอนนี้ประมาณ เท่าไหร่ บ่ายโมง สี่สิบสามนะ ก็ตีไปสักประมาณ เกือบสิบสี่ชั่วโมงนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ มีการกลายเป็นไอนะครับ ข้างบน แต่ว่าไม่มี ไอตรงนี้เลยนะ อ่ะ เดี๋ยวดูว่าน้ำละลายหรือเปล่า น่าจะละลายนะ มันก็นานพอควรนะ อ่ะ เดี๋ยวกด กดก่อน เปิดนะครับ เดี๋ยวขอเปิดกัน เปิดก่อน อ่ะ ให้ดูก่อน มีการเป็นไอแน่นอน สิบสาม ชั่วโมงมันนานมาก สิบสาม ถึงเกือบ สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ มาดู เมื่อวานใส่น้ำแข็งก็ไม่เต็มนะ ประมาณแค่นี้นะ ยังอยู่ไหม มาดูกัน โอ้โห มาเปิดแฟลชให้ดู คุณพระ น้ำแข็งยังอยู่ คิดดู นี่ขนาดไม่ ไม่เต็มนะ เทียบแล้วก็ประมาณครึ่งวัน นิดๆนะ เพราะเมื่อคืนนี้ใส่น้ำแข็งไปตอน ถ้าจำไม่ผิดเที่ยงคืนนะ ประมาณเที่ยงคืนหรือเที่ยงคืนกว่าๆ แล้วดูดิน้ำแข็งยังอยู่อ่ะ ของแท้แน่นอนไม่ต้องสืบนะครับ นี่ น้ำแข็งเกาะตัวกันแล้วก็มีน้ำล้อมรอบนะ เนี่ย ให้ดู ใช้ได้เก็บความเย็นได้ดี ไม่เลอะเทอะนะฮะ ไม่มีไอมาตรงขอบ แต่ว่าถ้าใส่สูงขึ้นมาอาจจะมีไอหรือเปล่า อันนี้ไม่ทราบ แต่ว่าแล้วก็มีไอน้ำเกาะ เกาะอยู่นะฮะ โอเค ไร้ปัญหา ไม่มีปัญหาอะไร ถือว่าเรียบร้อย นี่ก็ใส่ยางเสริมไว้ เพราะว่าวางไว้กับพื้นจะได้ไม่ไม่เป็นอะไรนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ อ่า แล้วเดี๋ยวมีอีกสิ่งหนึ่งมาให้ดูกัน เพราะว่าแกะเอ่อตัวแผ่นป้ายของเขาไปเรียบร้อยละ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าด้านในเป็นยังไง นี่นะครับ แกะอย่างดีนะครับ แล้วก็เอามาหุ้มสติกเกอร์ด้วย ตรงนี้มันเป็นกาวนะ ก็เลยเอาสติกเกอร์มาติดทับ มันจะได้ไม่เหนียวนะฮะ เนี่ยด้านหลังเขาก็จะมีบอกอย่างนี้นะฮะ ถ้าใครดูซื้อแล้วจะเทียบของจริงของปลอมอะไรก็ดูเนี่ย Our Story บาบาบาอะไรเนี่ย in two thousand and two thousand six นะ YETI Founder เนี่ยสองพี่น้อง Roy and Ryan อะไรอะ Sider นะแล้วก็มีตรงนี้ Explore More YETI Gear ก็เหมือนกับของต่างๆ น่าจะเป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์ต่างๆของ YETI นะฮะ แล้วนี่ก็เป็นตัวเลขอะไรของเขา ก็เอาออกจากตรงนี้ก็ตามนี้นะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จไปด้วยดี มันต้องมีน้ำซึมมาอยู่แล้ว แสดงว่ามันมีความเย็นมานานพอสมควรนะ ไม่มีปัญหาถือว่าดีเลิศนะฮะผ่าน ก็ หลังจากที่เทปมันเสียไปกับการลองน้ำเย็นก็เลยเราก็เลยมาลองไอ้นี่เลย ลองน้ำแข็งไปเลย ก็ถือว่าผ่านครับซื้อได้นะ อืม ก็ดูร้านดีๆ ดูว่าเขามีเออคนซื้อมาบ้างหรือยัง นู่นนี่นั่นต้องใช้วิจารณญาณนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็ศึกษามาจากคลิปต่างๆ แล้วก็ค่อยๆดูว่ารุ่นไหนน่าจะน่าจะปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ตามนี้นะครับ ก็ไม่ได้จัดฉากอะไรนะครับ ก็วางมีอะไรตรงไหนก็วางให้ดูเลย ก็ใช้จริง อยู่บ้านจริง ๆ ใช้จริงนะฮะ ก็เออส่วนยางนี้ก็ใช้ได้นะครับ เนี่ยซื้อได้ทั่วๆไปเป็นยางเนี่ยเอามาใส่นะครับ ก็วัดไปแล้วกันว่าก้นมันเท่าไหร่อะไรยังไง เออ ใส่รถได้ด้วย อ่ะเดี๋ยวดู ไปดูกัน ให้ดูกันเลยว่าใส่รถได้ไหม เดี๋ยวไปดูกันไปดูกันเมื่อกี้เพิ่งออกไปตลาดนะครับ วางในรถ ซึ่งยาริสมันใส่ลำบากแล้วนะ เพราะมันติดเกียร์เห็นไหมเวลาหักเกียร์จอด ปัดเกียร์จอดไปมันก็จะอย่างนี้นะ มันก็จะชนนะ แต่แก้วใหญ่ๆก็ใส่ได้นะครับ สามสิบ ออนซ์ก็ใส่ได้ ลองแล้ว เพราะเมื่อกี้ใช้ Rocky Mountain ก็ใส่ได้นะ อ่ะ วางไป ปึ๊บ ใส่ได้ไหม ใส่ได้ นี่ ใส่ได้ทั้งสองที่ เวลาหยิบจับก็สะดวก หยิบจับขึ้นได้นะฮะ อืม ก็ไม่มีปัญหานะ เรียบร้อยกับ YETI Rambler เหรออ่านว่า Rambler เหรอ ไซส์ยี่สิบนะครับ ซึ่งรู้สึกจะเกิน น่าจะใส่ได้เกิน ยี่สิบ นิดๆด้วยนะฮะ เพราะเมื่อคืนนี้ ยี่สิบ ก็ตีเท่ากับ ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด มิลลิลิตร นะครับ แต่พอลองเอาน้ำตวงแล้วใส่เข้าไปมันไม่เต็มนะ ก็แสดงว่าน่าจะน่าจะถึง หกร้อย หรือ หกร้อย นิดๆ มิลลิลิตร นะครับ ก็จบคลิปไปกับ YETI นะครับ see you นะครับ มีของให้ดูอีกหลายแก้วหลายอะไรรองทงรองเท้าก็เดี๋ยวรองเท้าน้อยลงแล้ว แต่ว่ามีอะไรเดี๋ยวเอามาเสนอให้ดูนะครับ ขอบคุณครับ subscribe แล้วก็กดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กดไลค์ให้กันนิดนึง ถ้าไม่ลำบากนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ